ในเรื่องกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษครั้งก่อนของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ มันก็มีประเด็นที่ไม่มีคำตอบในสายลมอยู่อีกเรื่องหนึ่งด้วยครับพี่คึกก็คือว่า พี่คึกได้เคยได้ยินข่าวที่ดอกเตอร์วิษณุเครืองามให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งไหมว่า เอ่อ เรื่องที่คุณทักษิณไปรักษาตัวชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนั้น รองวิษณุบอกไม่รู้เรื่อง ในฐานะเป็นรองนายก และตอนนั้นมารักษาการรัฐมนตรียุติธรรม แทนคุณสมศักดิ์เทพสุทินที่ได้ลาออกไปแล้วก็ไปหาเสียงแล้วตอนนั้น ดอกเตอร์วิษณุมารักษาการแทน รัฐมนตรียุติธรรม แล้วก็บอกว่า ดอกเตอร์วิษณุได้รับแจ้งว่าคุณทักษิณไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจก็เมื่อดึกแล้ว เขาโทรมาแจ้งผมอยู่ที่บ้าน ผมเป็นรัฐมนตรียุติธรรม ผมไม่รู้เรื่อง เขาโทรมาบอกดึกๆ ผมก็นึกว่าจะอยู่แค่ สองสาม วัน อันนี้อันที่หนึ่ง แต่อันที่สอง ดอกเตอร์วิษณุบอกว่าเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษ คุณวิษณุบอกว่าแกไม่ได้ทำเรื่อง แกไม่ได้ทำหนังสือ แกไม่ทำเรื่องนี้ เอ้าแล้วใครทำเรื่องอ่ะ ผมก็ ตอนนี้ก็จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่เห็นมีคำตอบเรื่องแบบนี้นะ โอเคอันนั้นก็เป็นคำถามที่อยู่ในสายลมกันแล้วกัน
ครับ
ยังไม่มีคำตอบนะครับ อ่า หรือพี่คึก ได้ตามเรื่องนี้ไหม
คือผมก็เชื่อว่าถ้าหากว่า จะให้วิเคราะห์ หรือว่าดูจากเหตุผลเนี่ยผมก็เชื่อว่าต้องมีกระบวนการ ของหน่วยราชการ นะครับ ในกระทรวงยุติธรรมแหละ เมื่อคุณวิษณุในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็น ก็เป็นสิทธิที่คุณวิษณุจะปฏิเสธได้ แต่ว่ากระบวนการนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของกระทรวงอื่นหรอกของกระทรวงยุติธรรมนั่นแหละ จริงๆคุณวิษณุควรจะรู้ด้วยซ้ำไปเพราะเป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และคนที่ดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย ถ้าคุณวิษณุจะหาข้อมูลไม่ยากถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ต้องรู้ทั้งหมดเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เอ่อการขอพระราชทาน อภัยโทษต้องทำเป็นหนังสือทำเป็นรายละเอียดมีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย ถ้าทำแบบซีซัวขึ้นไปไม่ถูกต้อง นะครับไม่สมบูรณ์ มีปัญหาอันนี้ระคายเคืองเบื้องยุคลบาทแน่ เพราะมันต้องมีการไกล่กรองกลั่นกรองมันมีที่มาที่ไปมีการตรวจสอบใครเขียนเขียนอย่างไรมีใครรับรองสารพัดลงลายมือชื่อกัน สารพัด เขาไว้เขียนด้วยลายมือเองด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ ว่าใครทำให้คุณทักษิณคุณทักษิณไม่ทำเองถ้าจะเอาความจริงว่าใครทำให้คุณทักษิณเนี่ยผมว่าคุณวิษณุรู้ เพียงแต่ว่าคุณวิษณุก็ไม่บอก มันจะไม่รู้ได้ยังไงหนังสือราชการขนาดนี้ไม่ใช่ราชการธรรมดาราชการธุรการธรรมดามันเป็นหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษต้องทูลเกล้า เออไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่ว่าเอาละเมื่อเขาบอกเขาไม่รู้ก็ก็ก็ไม่ว่ากันเพียงแต่ว่าเอาละครั้งนี้เนี่ย เมื่อเมื่อมันเกิดเรื่องเป็นแบบนี้และมันปรากฏความจริงแบบนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ปราความปรากฏต่อศาลอีกหรือไม่ เออถ้ามันเป็นความปรากฏต่อศาลอีกก็ ก็ศาลก็ขอให้ศาลได้โปรดพิจารณาก็แล้วกันเออว่าอย่างนี้เนี่ยความถูกต้องมันคืออะไร
นี่ไง ก็เลยจะมาถึงคำถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่า รัฐมนตรียุติธรรมหรือกระทรวงยุติธรรมเขาไม่ต้องตอบเขาเขาไม่อยากตอบเรื่องนี้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามที มันถึงขั้นต้องมีคนไปร้องแบบคราวก่อนที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไปร้องกรณีชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับซึ่งต้องร้องถึงสามครั้งนะต้องร้องถึงสามครั้งครั้งที่หนึ่งศาลก็ยกคำร้องครั้งที่สองศาลก็ยกคำร้องมาครั้งที่สาม
ครับ
ศาลก็ยกคำร้องก็จริงแต่ความปรากฏต่อศาลคราวนี้ศาลก็ลงมือไต่สวนเองจนกระทั่งเป็นที่มาของคำสั่งให้ คุณทักษิณเนี่ยกลับไปรับโทษจำคุกใหม่อีกหนึ่งปีนั่นก็แปลว่าอาจจะต้องอาศัยคนร้องใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าหน่วยงานราชการกันเองเนี่ยเขาคงไม่ลุกอะไรขึ้นมาขยันตามที่พี่คึกตั้งข้อสังเกตไม่ว่าจะเป็นปปช.ก็ดีหรือแม้กระทั่งกระทรวงยุติธรรมยิ่งไม่ต้องไปถามว่าเขาจะรื้อเรื่องนี้ขึ้นมาไหมว่าได้ขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยถูกต้องหรือขอไปถูกต้องแต่เป็นโมฆะแล้วหรือไม่เนี่ยน่าเชื่อว่ากระทรวงยุติธรรมเขาต้องไม่ทำน่าเชื่อว่าต้องถึงมือนักร้องนะงานนี้
ผมก็ฝากไปยังคณะทีมงานที่ตรวจสอบ คดีนี้ของคุณทักษิณ นะครับเมื่อ ตรวจสอบเรื่องการจำคุก นะการป่วยทิพย์เนี่ยแล้ว ก็อยากจะให้มันสืบเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อง การปฏิบัติตาม ระเบียบของการขอพระราชทานอภัยโทษด้วยหรือไม่ นะครับเพราะว่ามีการพูดกันเรื่องนี้มาก นะบางคนพูดไปถึงว่า คุณทักษิณทูลเกล้าเท็จบ้าง มีการพูดไปถึงเรื่อง ไม่ได้ทำตาม พระบรมราชโองการบ้างเพราะฉะนั้นควรที่จะ รับโทษใหม่อะไรเนี่ยมีการวิเคราะห์วิจารณ์กันต่างๆนานาเพราะฉะนั้นก็ถ้าความปรากฏ ต่อศาลหรือต่อคณะบุคคลหนึ่งบุคคลใดในเรื่องนี้ ผมก็ฝาก ไว้ พิจารณาด้วยก็แล้วกันครับคุณพัชระ
ก็เท่าที่เห็นประเด็นในข้อสังเกตต่างๆที่ตั้งตั้งกันมาเนี่ยในกรณีคุณทักษิณนะครับก็น่าเชื่อว่าข้อสังเกตของพี่คึกคุณเทพไทเสนพงษ์เนี่ยท่านผู้ชมเป็นข้อสังเกตที่แหลมคม และก็ดูจะมีเหตุมีผลน่าจะต้องมีการให้มันตรวจสอบให้เป็นบรรทัดฐานเอาการอยู่พอสมควรเลยทีเดียวแหละนะครับอ่า ทีนี้ นอกจากเรื่องของ การที่ว่าการขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นโมฆะแล้วหรือไม่เนี่ย มันก็มีประเด็นที่ในเวลานี้กำลัง พูดถึงเรื่องหนังสือของปปชฮะ ที่ มีถึงกรมราชทัณฑ์
ครับ
บอกว่าไอ้ระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์เนี่ยระเบียบใหม่ของกระทรวงยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับกรมราชทัณฑ์ที่บอกว่าให้มีการจำคุกนอกเรือนจำ เอาไปขังที่ที่บ้านที่ไหนอื่นๆที่จะนิยามเป็นคำว่าสถานที่จำคุกเนี่ยนะครับปปช.ให้ความเห็นบอกว่า มันมี ข้อที่อาจจะทำให้ใช้ดุลพินิจได้ อ่า อันนี้ถือเป็นคำเบาที่แปลความหนักๆก็ได้ว่าโอ้อย่างนี้มันมีโอกาสจะเกิดช่องโหว่ทำให้ให้ใครไปพิจารณาไปอยู่ที่บ้านไปจำคุกที่บ้านแบบนี้การทำผิดก็ไม่มีความ ไม่มีความหมายและคนก็จะทำผิดกันเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้ขอให้ทบทวนระเบียบนี้ให้ปิดช่องโหว่ในการใช้ดุลพินิจให้น้อยที่สุด พี่คือเขียนหนังสือนี้แล้วใช่ไหมครับซึ่งออกโดยปปช.การออกโดยปปช.แปลว่าต้องออกโดยสำนักงานปปช.บอร์ดปปช.ก็ต้องเห็นด้วยชอบแล้วเป็นมติเรื่องใหญ่ไหมครับเรื่องแบบนี้
ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ ตอนแรกผมก็ไม่คาดคิดว่าปปช.จะออกมา เรื่องนี้จะมาดำเนินการเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าระเบียบนี้เนี่ย มัน ถ้าหากว่าข้าราชการปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมาก็ดีไป แต่ว่าถ้าไม่ปฏิบัติแบบตรงไปตรงมาเนี่ยมันสามารถเอื้อประโยชน์ให้ได้ นั่นก็คือว่า เริ่มต้นก็คือว่าคนเอาตั้งแต่จุดแรกก่อน การ ประกาศสถานที่ แห่งใดแห่งหนึ่งเป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำ อันนี้ก็ เป็นการใช้ดุลพินิจเหมือนกัน ว่าเราจะใช้ โรงแรม จะใช้วัด จะใช้โรงเรียน จะใช้จะใช้ค่ายทหาร หรือจะใช้บ้านหรือจะใช้รีสอร์ท เป็นสถานที่คุมขัง นอกเรือนจำเนี่ย ก็นี่ก็ใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการเหมือนกัน นะครับ สองเนี่ยใคร จะได้รับสิทธิ์ ไปคุมขังนอกเรือนจำ นะครับตามประกาศนี้เนี่ยก็ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการ นั่นก็คือมีรองอธิบดีเป็นประธาน นะครับเป็นประธาน แต่ว่าเอาละทั่วประเทศเนี่ยผมก็เชื่อว่ารองอธิบดีก็คงจะ ไปดูไม่หมดหรอก มันก็ต้องมีการพิจารณาตามลำดับขั้นลำดับชั้นอย่างเช่น อ้าวเรือนจำจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้เข้าเกณฑ์ หรือจำแนกแล้ว ว่าควรจะได้รับสิทธิ์ ไปถูกคุมขังนอกเรือนจำ หรือมีความประสงค์ที่จะไปถูกคุมขังนอกเรือนจำ มันก็ได้รับการพิจารณาเบื้องต้นจาก จาก เรือนจำนั้นๆก่อนที่จะมาถึง คณะกรรมการชุดใหญ่ที่กรุงเทพ ถ้าหากว่าเอาชื่อขึ้นมาเลยโดยไม่กลั่นกรองจากเรือนจำระดับจังหวัดเนี่ย ในทางปฏิบัติหรือความเป็นจริงในคณะกรรมการชุดนี้จะรู้จักหมดได้ยังไง เออจะรู้จักนักโทษเออจะรู้ประวัตินักโทษ ทั้งประเทศได้ยังไง มันก็ต้องมีความเห็นเบื้องต้นมานะครับความเห็นเบื้องต้นมาจนถึงกรรมการบอร์ดใหญ่ว่างั้นนะชุดใหญ่ คราวนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ปปชวิตกกังวลเรื่องนี้ว่ามันไม่รัดกุมเนี่ย มันก็เป็นไปได้ ในฐานะผมเป็นผู้มีประสบการณ์ตรง ออยู่ในเรือนจำมาแล้วสิบหกเดือน ผมเห็นไง ว่ามันจะมีในเรือนจำนั้นๆเนี่ยมันจะมีฝ่ายจำแนก เขาเรียกว่าฝ่ายจำแนกเมื่อนักโทษเข้าไปอยู่เรือนจำในแดนแรกแรกรับแล้วเนี่ย ฝ่ายจำแนกเนี่ยจะจำแนกว่านักโทษคนนี้ไปอยู่แดนไหน อ่าจะทำอะไรความสามารถประวัติแบบนี้จะทำยังไงเหมือนกับกรณีของคุณทักษิณ ตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยเข้าไปสู่เรือนจำทำประวัติ นะครับทำประวัติเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยกักโรคแล้วห้าวัน เมื่อก่อนในกักโรคเจ็ดวันตอนหลังเหลือกักโรคห้าวันพอกักโรคห้าวันเสร็จ เขาก็จำแนกนชทักษิณ ว่าจะไปทำอะไร จะไปเป็นวิทยากร อาจะเป็นผู้ช่วยผู้คุมขังผู้คุม จะไปอยู่โรงพยาบาล ไป ช่วย take care คนป่วย จะไปจ่ายยา นะครับหรือจะไปเป็นวิทยากรโครงการอบรมอันนี้ฝ่ายจำแนกเนี่ยเขาจำแนก เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่จะ ได้รับสิทธิ์ออกไปคุมขังนอกเรือนจำฝ่ายจำแนกก็ก็มีบทบาท คราวนี้ปปชก็กลัวไง มันเกิดช่องว่างได้ว่าอ่าใครจะจำแนก
นิดเดียวฮะ
จำแนกใคร
ว่า พูดถึงเรื่องการจำแนก พอดีเรื่องคุณทักษิณนี่พอเข้าไปแล้วเมื่อ โอ้ได้รับการจำแนกทันทีเลยเมื่อวานวันซืนแล้วว่าคุณทักษิณมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะฮะจะต้องเป็น วิทยากรอะไรต่างๆนี่ได้รับการจำแนกแล้วเรียบร้อยแล้วเอาโอเคกลับมาปปชนะฮะ
อ่าปปชก็กังวล ถ้าหากว่าการจำแนกใช้ดุลพินิจ ของฝ่ายจำแนกเนี่ยมันก็จะเปิดช่องไง อ่าเปิดช่องนอกจากการเข้าคุณสมบัติแล้วเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นแต่บอกว่ามัน มันว่าไปตามคุณสมบัติ ไม่มีหรอกอ่ะถูกว่าไปตามคุณสมบัติแต่ว่าในการคุณสมบัติมันไม่ได้ได้ทุกคน อ่ามันอาจจะเข้าเกณฑ์ อาจจะเข้าเกณฑ์สิบยี่สิบคนบางทีมันเอาสามคนไง เออมันมีสิทธิ์ได้แค่สามคนหรือว่าหรือว่าปัจจุบันเนี่ยที่สมัครไว้แล้วคัดไว้แล้วนี่ประมาณสองหมื่นคน ตัวเลขตอนนี้นะสองหมื่นคน บางทีเนี่ย การคุมขังนอกเรือนจำอาจจะมียอดที่ สามารถอนุมัติได้แค่ พันสองพันคนเนี่ย ก็นี่พันสองพันคนที่ได้สิทธิ์อันนี้เป็นใครล่ะ อ่าเป็นใครล่ะคราวนี้สังคมไทยคุณพัชระเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว ว่ามันสังคม อุปถัมภ์ สังคมพรรคพวกเพื่อนฝูงเพื่อนพ้อง อ่ามันก็ฝากกันไง ให้ช่วยดูหน่อยนี่พรรคพวกกันอ่าอ่าคุณสมบัติเบื้องต้นได้แล้วไงแต่รัดคิวหน่อยไง เออจากสองหมื่นเมื่อมีโควต้าแค่พันคนก็เอามาไว้สักพันคนได้ไหม อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำไง ลูกคนยากคนจนไม่มีเส้นไม่มีสายก็อยู่ในเกณฑ์นะแต่ออกมาไม่ได้ไงเพราะมันจำกัดไง เออ
นอกจากปปช
อันเนี้ยก็เห็นอยู่
นอกจากปปชที่มีหนังสือ <laughs> ไป เรียกว่าท้วงติงระเบียบนี้แล้วให้ปิดช่องโหว่ในการที่จะใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เรือนจำหน่อยแล้ว ล่าสุดก็เอาอีกแล้วทำไม ทำไม ราชทัณฑ์เนี่ยทำให้คนถามเยอะจัง <laughs> ล่าสุดก็มีกรณีที่ เอ่อมีประกาศนี่ฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูประกาศนี้นะครับนี่นี่คือประกาศของกระทรวงยุติธรรมเรื่องกำหนดอาณาเขตเรือนจำกลางคลองเปรมใหม่ นี่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาฮะ ของเดิมคลองเปรมมีอยู่หนึ่งร้อยสิบแปดไร่หนึ่งตารางวา หนนี้ได้เพิ่มมาอีกหกไร่เป็น สีแดงที่ขีดอยู่ข้างล่างนะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวา เพิ่มมาอีกหกไร่กับอีกหนึ่งตารางวา ประกาศวันที่เท่าไหร่ ประกาศวันที่ห้ากันยาครับ ทีนี้ คนขี้สงสัยก็สงสัยอีกพี่คึกว่าประกาศวันที่ห้ากันยาแล้วคุณทักษิณก็ไปเข้า
ครับ
เรือนจำ พิเศษเนี่ยในวันที่เก้า พอวันที่เก้าปุ๊บก็ย้ายไปคลองเปรมทันทีเลยในวันที่เก้าเลยเอ้ามันคลองเปรมนี้เนี่ยมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยนะฮะมันก็มีข้อคนตั้งข้อสงสัยทำไมคนถึงสงสัยขี้สงสัยจังเลยกับราชทัณฑ์ฮะ
ครับ คือ กรมราชทัณฑ์เนี่ยมัน มันมีส่วนได้เสียกับกับนักโทษไง นักโทษเนี่ยอยู่ในกรมราชทัณฑ์ก็ถือว่าเป็นการคุมขังที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพอิสรภาพอยู่แล้ว ผลการที่จะเอื้อประโยชน์ให้ได้รับอิสรภาพเสรีภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ไง อ่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นการดำเนินการใดๆถ้าหากว่ามันมีความเหลื่อมล้ำสองมาตรฐานเนี่ย มันก็เกิดประเด็นปัญหา คราวนี้ข้อสงสัย ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมต้อง ผนวก โรงพยาบาลราชทัณฑ์มาอยู่ ที่เรือนจำกลางคลองเปรมด้วย อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่มานะครับแต่ว่าก็ได้ศึกษาได้พูดคุย แล้วก็ประเมินวิเคราะห์ คือเรือนจำกลางเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เมื่อก่อนเนี่ยมัน เป็นเรือนจำที่คุมขัง คนที่มีโทษน้อย กับคนที่อยู่ระหว่างการสู้คดี เพราะผสมกันแบบนี้เนี่ยมันมีนักวิชาการนักสิทธิมนุษยชนกลุ่มหนึ่งมีความรู้สึกว่า คนที่ระหว่างถูกดำเนินคดีหรือสู้คดีอยู่เนี่ยควรที่จะได้รับการปฏิบัติ แบบอารุ่มอร่วย เพราะบางคนเนี่ยสู้คดีมาปีสองปีแล้วอยู่ๆศาลยกฟ้อง อ้าวแล้วเขาได้รับการปฏิบัติเหมือนกับนักโทษเด็ดขาดอย่างนี้เขาก็ เสียสิทธิ์ อ่าเขาก็เดือดร้อนเสียอิสรภาพไง อ่าแต่ว่าถ้าหากว่าเออถ้าหาก ถ้าว่าถ้าหากว่าอารุ่มอร่วยมากเกินไป มันก็จะทำให้นักโทษเด็ดขาด อ่าได้รับการปฏิบัติ ที่ดีขึ้นด้วยไงมันก็ไม่ถูกต้องอีกไง ก็เลยมีการบอกถ้างั้นแยก เอานักโทษเด็ดขาดไม่ว่ากี่ปีก็ไปอยู่เรือนจำกลาง คลองเปรมเสียเอานักโทษที่อยู่ระหว่างการสู้คดีมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ คราวนี้เนี่ยมันอยู่ระหว่างผมคิดว่าก็คงอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่แยกนักโทษนะครับ อาจจะมียังไม่ได้เคลียร์นักโทษกันหมด คราวนี้ในกรณีของคุณทักษิณเมื่อศาลมีคำสั่งให้ติดคุกเมื่อวันที่เก้า ก็คงจะไปทำประวัติ มันอยู่คาบเกี่ยวกันระหว่างการถ่ายโอนหรืออะไรก็ตามระหว่างสองเรือนจำนี้ซึ่งมันอยู่ใกล้กันอ่ะ ก็คงจะเอาคุณทักษิณไปทำประวัติ ที่นั่น และก็เปลี่ยนชุดที่นั่น และคุณทักษิณก็นั่งรถตู้ที่มี ตาข่ายกรงขัง แล้วก็จงใจที่จะเปิดกระจก ให้เห็น อันนี้ผมคิดว่าจงใจจะเปิดให้เห็นเพื่อจะโชว์ไงว่า ติดคุกแล้ว เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเฮ้ยติดคุกจริงหรือเปล่าตัวปลอมหรือตัวจริงเปลี่ยนตัวหรือเปล่าอะไรเนี่ยยืนยันว่าติดคุกจริงติดคุกแล้ว ซึ่ง คุณทักษิณก็ผมเชื่อว่าท่านปลงได้ ท่านปลงตก จากเมื่อก่อนท่านทิฐิมีทิฐิมาก ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวจะกลับมาแบบเท่ๆวันนี้คงจะพบ สัจธรรมไง ว่ามันคงหนี ความผิดหรือหนีการถูกคุมขังไปไม่ได้ก็ยอมรับสภาพ ก็สร้างให้มันเป็นคอนเทนต์เสีย เอ่อให้คนมันเห็นภาพ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นคุณทักษิณย้ายจาก เรือนจำพิเศษกรุงเทพไปเรือนจำกลางคลองเปรม คราวนี้เมื่อมาพูดถึงว่าทำไม เขาผนวก โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ มา รวมอยู่เป็นแดนเดียวกันกับ เรือนจำกลาง คลองเปรม คือโดยปกติในเรือนจำระดับจังหวัดหรือเรือนจำอื่นๆเนี่ยเขาจะมีแดน คือแดนพยาบาล แดนหนึ่งสูตกรรมก็คือทำอาหาร แดนสองการศึกษาแดนสามแรกรับแดนสี่ความ นักโทษเกี่ยวกับคดีประเภทต่างๆก็ว่าไป ไปถึงแดนเจ็ด ก็แดนพยาบาล อ่าแล้วแดนแปดก็ถ้าไม่แยกหญิงก็เป็นแดนผู้หญิง เรือนจำกลางคลองเปรมถือว่าเป็นเรือนจำกลางใหญ่ แล้วก็มีแดนอยู่หลายแดนผมก็คิดว่าเขาก็คงจะใช้โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นแดนอีกแดนหนึ่ง ของ เรือนจำคลองเปรม คราวนี้ถ้าหากวิเคราะห์ว่ามันจะได้ประโยชน์อะไร กับคุณทักษิณ ตั้งสมมติฐานก่อนนะไม่ได้ปรักปรำ ว่าเออถ้าคุณทักษิณอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร มันจะได้ประโยชน์ว่าเมื่อ โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์เป็นแดนเดียวกับ เรือนจำกลางคลองเปรม การดำเนินการใดๆการดูแลการย้ายนักโทษไปมามันง่ายไงผบ.เรือนจำ เซ็นปั๊บเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมา โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ขั้นตอนจะเยอะขั้นตอนจะเยอะมีต้องขออนุมัติคนนั้นคนนี้อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ภาระเขาเรียกไม่ใช่ธุรการภายใน เพราะฉะนั้นถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็ว่าเป็นไปได้เมื่อคุณทักษิณมา แน่นอนที่สุดแหละคงจะไม่อยู่ในเรือนจะไม่อยู่ในแดนขังหรอกไม่ว่าแดนแรกรับหรือแดนอะไรแดนที่นักโทษอยู่จะ วี ไอ พี ขนาดไหนเนี่ยมันไม่สุขสบายเท่ากับแดนพยาบาล เพราะฉะนั้นนี่เรารู้นี่เรารู้นี่นักการเมืองเราก็รู้จักกันหลายคนที่ไปติดเรือนไปติดคุกกันเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โรงพยาบาล อ่าอยู่โรงพยาบาลทั้งนั้นแหละ จะอยู่ในฐานะผู้ช่วย อ่าจะอยู่ในฐานะผู้ป่วย ก็แล้วแต่ก็จะอยู่ที่นั่นเพราะ อยู่ที่นั่นเนี่ยหนึ่งมันไม่แออัด สองที่อยู่ที่กินมันสบาย มีห้องแอร์มีเตียงนอนมีนอนฟูกได้ไง ถ้าคุณอยู่ในแดนทั่วไปมันก็ นอนรวม ผ้าสามผืน คือปูนอนหนึ่งผืนห่มหนึ่งผืนทำหมอนหนึ่งผืน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะพิเศษ อ่ะมีหลายคนวิเคราะห์ว่าคุณทักษิณก็อยู่ในแดน ใดแดนหนึ่งแล้วก็จะรีโนเวทห้องเป็นพิเศษ ห้องน้ำเป็นพิเศษอะไรเนี่ย คือถ้าทำแบบนั้นเนี่ย นักโทษที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมองมันนั่งมองตาปริบๆอ่า
มันเอิกเกริก เอิกเกริกเกินไป
เออกระเริกแล้วก็มองดูตาปริบๆมันก็ออกมานินทาได้ไง เวลาญาติไปเยี่ยมมันก็พูดกับญาติไง ญาติก็ออกมาเป็นข่าวมันเป็นประเด็นไง
เดี๋ยวตรวจสอบเจอ
ใช่ไปอยู่เนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าจะอยู่ดีที่สุดเนี่ยนะ ช่วงเริ่มต้นแรกๆเนี่ยคือโอเคอยู่ในแดนเนี่ยก็อาจจะพักอาศัยอยู่ห้องพักเวรของผู้คุม เขาจะมีห้องพักเวรผู้คุมติดแอร์มีที่นอน เพราะว่าผู้คุมคนหนึ่งกลางคืนเขาก็อยู่กันสามผลัด ผลัดแรกอยู่เวรผลัดสองก็นอนต่อพอผลัดสองมาทำผลัดแรกก็ไปนอนอะไรเงี้ยอาจจะใช้ห้องนั้นอันนั้นเป็นไปได้ ห้องน้ำมิดชิดห้องน้ำผู้คุม อ่าถ้าห้องน้ำนักโทษเนี่ยมันห้องน้ำที่เปิด ทุกทิศไงคุณทักษิณก็คงไม่ใช้ แต่ว่าสักพักหนึ่งผมก็เชื่อว่าเขาก็คงจะไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ คราวนี้เมื่อโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่เป็นแดนหนึ่ง อ่าเป็นส่วนหนึ่งของ เรือนจำกลางอ่าคลองเปรมมันง่ายไง ในการที่จะให้คุณทักษิณไปอยู่ ขยับง่ายดำเนินการง่ายก็ไม่ต้องได้มีขั้นตอนพิธีการขออนุญาตขออนุมัติใครอ่าผบจัดการเองได้เลยไง อันเนี้ยเป็นเหตุที่ควรสงสัยว่า จะเพื่อการนี้หรือไม่ครับคุณพัชระ
อืม ก็หลายคนก็คิดอย่างนั้นแหละว่าน่าจะอยู่ใน โรงพยาบาลนั่นแหละ สบายสุดแล้วนะ ถ้าอยู่ในเรือนจำนะครับ